สวัสดีครับ สวัสดี FC ของหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาลงสูตรหวยลาวพัฒนา เป็นสูตร 3 ตัวบนตรงนะครับ ประจำงวดวันที่ 4 เดือน 8 2568 นะครับ ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ มาดูสูตร 3 ตัวบนที่แอดได้ลงให้ก่อนนะครับ หลักร้อย 0 ผิดนะครับ ผลรางวัลออก 317 617 3 ตัวบนออก 617 นะครับ แอดเจาะให้ 0 ผิดนะครับ มีตัวรอง 9 และ 1 ก็ไม่มีนะครับ หลักร้อยเป็นเลข 6 นะครับ หลัก 10 แอดเจาะให้ 3 ก็ผิดนะครับ มี 4 มี 6 ก็ไม่เข้านะครับ ส่วนหลักหน่วยแอดเจาะให้ 7 ก็ได้ 7 นะครับ หลักหน่วยเป็นเลข 7 นะครับ มา 7 ชุด 2 ตัว 6 ชุดเจาะให้ 37 ไม่มีผิดนะครับ 2 ตัวบนออก 17 ชุด 17 ก็ไม่มีนะครับ ก็ฟุกนะครับ มี 67 นะครับ ได้ 2 ตัวล่างนะครับ 76 ก็ฟุกได้ 2 ตัวล่างนะครับ แต่สำหรับสูตร 3 ตัวบนได้โต๊ดนะครับ 1 6 7 ก็เข้า 3 ตัวโต๊ดนะครับ ก็ฟุกนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ แอดก็จะนำสูตรใหม่มาลงให้ FC ได้พิจารณากันนะครับสำหรับสูตรหลักหน่วย จะใช้สูตรเดิมสูตรนี้นะครับ ที่เข้าเลข 7 นะครับ ส่วนหลัก 10 แอดจะใช้สูตรนี้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เป็นตำแหน่งเลข 1 ตรงนี้นะครับ มาเลข 1 นะครับ เข้าหลัก 10 นะครับ งวดนี้ลด 1 แต้มเป็น 7 ได้ 7 นะครับ เข้า 72 นะครับ และงวดนี้ได้ 2 นะครับ เข้า 28 และงวดนี้ได้ 4 เข้า 49 นะครับสำหรับสูตรหลัก 10 นะครับ ตรงนี้จะเป็นหลักหน่วย และหลักร้อย เป็นเลข 6 ตรงนี้นะครับ และงวดนี้ได้ 8 นะครับ เข้า 8 72 นะครับ และงวดนี้ตำแหน่งเลข 2 บวก 3 แต้มนะครับ ได้ 5 และบวกอีก 3 แต้มได้ 8 ก็จะได้หลักร้อยเลข 5 เข้า 528 นะครับ และเลข 2 ตรงนี้บวก 3 แต้มได้ 5 บวก 3 แต้มได้ 8 ก็จะได้ 8 เข้า 849 นะครับ ดูตรงนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ มันเลอะนะครับ ก็ไปดูย้อนหลังกันอีกครั้งนะครับ มาดูย้อนหลังกันอีกครั้งนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชม4งวดนะครับเป็นการปรับตำแหน่งใหม่นะครับสูตร3ตัวบนเป็นสูตรใหม่นะครับประจำงวดวันที่4เดือน8 2568นะครับ มาดูย้อนหลังนะครับ มาหาหลักร้อยนะครับให้ใช้หลักแสนหลักหมื่นนะครับ5 7นำมาตั้งนะครับ5บวก7ได้2นะครับ จากนั้น2บวก3แต้มได้5นะครับ5บวก3แต้มได้8เราก็จะได้หลักร้อยมา3ตัวนะครับ258จากนั้นมาหาหลัก10นะครับนำ2ตัวบนมาตั้งนะครับ4 0 4บวก0ได้4นะครับ ได้เลข4นะครับ จากนั้นให้นำเลข4บวกเลข0นะครับ ได้เลข4เมื่อได้เลข4ตัวนี้มาแล้วนะครับให้ลดแต้ม1แต้มนะครับเป็นเลข3เราจะได้ตำแหน่งหลัก10สูตรใหม่นะครับ2ตัว4และ3นะครับ จากนั้นมาหาหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรเดิม นำ2ตัวบนมาตั้งนะครับ4 0 4บวก0ได้เลข4นะครับ นำมาตั้งตรงตำแหน่งหลัก10เลข4นะครับจากนั้น4บวก4ได้8นะครับ เมื่อได้8มาแล้วเพิ่มแต้ม1ครั้งนะครับเป็น9เราจะได้ตำแหน่งหลักหน่วย2ตัว8และ9นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไป3ตัวบนออก8 4 9นะครับ หลักร้อย258ก็จะได้8นะครับหลัก10เลข4หลักหน่วยเลข9ก็จะได้8 4 9เข้า3ตัวบนตรงนะครับ8 4 9ชมงวดต่อไปนะครับ นำหลักแสนหลักหมื่นมาตั้งนะครับ4 8 4บวก8ได้12ได้เลข2นะครับ บวก3แต้มได้5บวก3แต้มได้เลข8เราจะได้หลักร้อย3ตัว258นำ2ตัวบนมาตั้งนะครับ4 9 4บวก9ได้13ได้เลข3แล้ว3บวก9ได้12ได้เลข2จากนั้นเลข2ลด1แต้มเป็นเลข1เราได้หลัก10 2ตัว2 1นำ4 9มาตั้งอีกครั้ง4บวก9ได้13ได้เลข3 3บวก4ได้เลข7 7บวก1แต้มได้8เราก็จะได้หลักหน่วย2ตัว7และ8นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไป3ตัวบนออก5 2 8หลักร้อย258ได้ที่เลข5นะครับ หลัก10ได้2หลักหน่วยได้8ก็จะได้528เข้า3ตัวบนตรงนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนหลักหมื่น 80 นะครับ8บวก0ได้8 8บวก3แต้มได้11 1บวก3แต้มได้เลข4ได้หลักร้อย3ตัวนะครับ8 1 4จากนั้นหาหลัก10นำ2ตัวบนมาตั้ง2 8 2บวก8ได้10ได้เลข0แล้วนำ0บวก8ได้เลข8เลข8ลดแต้ม1ครั้งเป็นเลข7เราได้หลัก10 2ตัว8และ7หาหลักหน่วยใช้2ตัวบนมาตั้ง2 8 2บวก8ได้10ได้เลข0แล้วนำ0บวก2ได้เลข2 2เพิ่มแต้ม1ครั้งเป็นเลข3เราได้หลักหน่วย2ตัว2และ3ผลรางวัลงวดถัดไป3ตัวบนออก8 7 2หลักร้อยได้8หลัก10ได้7และหลักหน่วยได้2ก็จะเข้า8 7 2เข้า3ตัวบนตรงนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับหลักแสนหลักหมื่น5 1 5บวก1ได้6ได้เลข6 6บวก3แต้มได้9 9บวก3แต้มได้12ได้เลข2เราได้หลักร้อย3ตัว6 9 2นำ2ตัวบนมาตั้ง7 2 7บวก2ได้9แล้ว9บวก2ได้11ได้เลข1 1ลด1แต้มเป็นเลข0เราได้หลัก10 2ตัว1และ0จากนั้นมาหาหลักหน่วยนำ2ตัวบนมาตั้ง7 2 7บวก2ได้9แล้วนำ9บวก7ได้16ได้เลข6 6นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็นเลข7เราได้หลักหน่วย2ตัว6และ7ผลรางวัลงวดถัดไป3ตัวบนออก6 1 7หลักร้อยได้6หลัก10ได้1หลักหน่วยได้7ก็จะได้6 1 7เข้า3ตัวบนตรงนะครับ สมมติถัดไปนะครับ นำหลักแสนหลักหมื่นมาตั้งนะครับ3 1 3บวก1ได้เลข4จากนั้นเลข4บวก3แต้มได้7และ7บวก3แต้มได้10ได้เลข0เราก็จะได้หลักร้อย3ตัว4 7 0จากนั้นมาหาตำแหน่งหลัก10นำ2ตัวบนมาตั้ง1 7 1บวก7ได้เลข8แล้วนำ8บวก7ได้15ได้เลข5จากนั้นเลข5ลด1แต้ม ได้เลข4เราจะได้หลัก10 2ตัว5และ4หาหลักหน่วยใช้2ตัวบนมาตั้งนะครับ1 7 1บวก7ได้เลข8และนำ8บวก1ได้เลข9เมื่อได้9มาแล้วนับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น10ได้เลข0เราก็จะได้หลักหน่วย2ตัว9และ0นะครับ หลักร้อย4 7 0นะครับ หลัก10 5 และ 4 หลักหน่วย 9 และ 0 ชุด 2 ตัวบนก็จะได้ 4 ชุดนะครับ 59 50 49 40 ให้เน้นบนนะครับ กันล่าง ประจำงวดวันที่ 4 เดือน 8 2568 ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับสำหรับชุด 2 ตัวนะครับ หลักร้อยแอดจะเน้นให้ที่เลข 4 นะครับ หลัก 10 5 และ 4 นะครับ ส่วนหลักหน่วยเลข 9 นะครับ ชุด 2 ตัวก็จะได้ 59 49 นะครับ ให้เน้นบนกันล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ 4 เดือน 8 2568 ชุด 3 ตัวก็จะได้ 4 5 9 แล้วก็ 4 4 9 นะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรใหม่นี้นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ มาคอยลุ้นกันนะครับ หลักร้อยแอดเจาะให้เลข 4 นะครับ หลัก 10 5 และ 4 หลักหน่วยเลข 9 นะครับ ชุด 2 ตัวได้ 2 ชุดนะครับ 59 49 นะครับ ให้เน้นที่บนนะครับกันล่างประจำงวดวันที่ 4 เดือน 8 2568 ชุด 3 ตัว 2 ชุด 459 449 นะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ให้ FC พิจารณาดูนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ